นิทานอีสปเรื่องกระต่ายป่ากับเพื่อน ในป่าแห่งหนึ่ง ขึ้นชื่อว่ามีสัตว์ป่าอาศัยอยู่จำนวนมาก กระต่ายป่าตัวหนึ่ง เป็นกระต่ายที่มีเพื่อนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าม้า เจ้าวัว หรือกระต่ายด้วยกันเองก็ตาม ทุกวันเพื่อนสัตว์ทั้งหลายได้ออกมาหาอาหารและเที่ยวเล่น เจ้ากระต่ายป่าก็ได้เที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ เขาได้ขี่หลังม้า ออกเที่ยวและหาอาหาร และเขาก็ยังได้ดูการต่อสู้ของเจ้าวัว เพื่อนของเขา เจ้าวัวเก่งมากเลยเพื่อน เจ้ากระต่ายป่าเอ่ยชมเพื่อนวัว ในขณะที่เจ้าวัวนั้นได้รับชัยชนะในการต่อสู้ อยู่มาวันหนึ่ง มีพรานป่าทั้งหลาย ได้นำหมาล่าเนื้อฝูงใหญ่ เข้าไปล่าสัตว์ณป่าแห่งนี้ ปั้งปั้ง เสียงปืนของพรานป่าดังก้อง เจ้ากระต่ายป่าตกใจ มันได้ยินเสียงปืนนั้น เจ้ากระต่ายป่ารีบวิ่งมาบอกเพื่อนๆของมัน เร็วเข้าพวกเรา รีบหนีกันเถอะ พรานป่ากำลังเข้ามาไล่ล่าพวกเราแล้ว เจ้ากระต่ายป่าพูดกับเพื่อนๆสัตว์ เมื่อเจ้ากระต่ายป่าได้เห็นม้าก็พูดขึ้นว่า เอามาเพื่อนรัก ให้เราขี่หลังเจ้าไปนะ จะได้หนีเร็วๆ ทำไมข้าต้องช่วยเจ้า ข้าไปก่อนละ เจ้าม้าพูดกับกระต่ายป่า แล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปทันที จากนั้นเจ้ากระต่ายป่าได้หันมาเห็นเจ้าวัว แล้วก็พูดว่า งั้นเจ้าช่วยใช้เขาของเจ้าสู้กับเหล่านักล่าพวกนั้นหน่อยนะ เจ้ากระต่ายป่าขอร้องวัวเพื่อนของมัน ไม่เอาหรอก เจ้าไปขอร้องผู้อื่นเถิด เจ้าวัวตอบ ไม่มีใครช่วยเจ้ากระต่ายป่าเลย ในที่สุดมันจึงต้องช่วยตัวเอง หาที่ซ่อนตัว แล้วคอยหลบหลีกและวิ่งหนีเป็นระยะระยะ และหลังจากนั้นพรานป่าทั้งหลายก็กลับออกจากป่าไป เจ้ากระต่ายป่าจึงปลอดภัยในที่สุด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน